Point of Sale บ้างนะครับ ก่อนอื่นขายของกันนะครับ เรามาจาก CU Solution System นะครับ เป็นทีมงานOdoo Partner ที่ implement Odoo อย่างมืออาชีพนะครับ มีความรู้ความสามารถ แล้วทั้งด้านการ implement และการ develop ถ้าสนใจ Service นะครับ ก็ติดต่อทีมงานได้เลยนะครับ โอเค เรากลับมาที่ Point of Sale อะใน Point of Sale เนี่ยครับ เราก็จะมี order แล้วก็จะมี refund ใน refund เนี่ยเราก็ใน Odoo เนี่ยครับสามารถที่จะ refund ได้ตามรายการ แต่เราก็บางครั้งเราก็อยากให้ refund ยกบิลเลย แล้วก็ให้ไปไม่เป็นตอดเหมือนกับบิลเดิม คราวนี้คำถามว่าจะทำอย่างไรนะครับ เราก็จะมีฟีเจอร์มันนำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นฟีเจอร์ที่เราเซตขึ้นมาเป็น Auto Refund เราจะเซต Auto Refund ไว้นะครับ แล้วก็ Disable Pad ก็คือไม่ให้ปิด pad ไม่ให้ user กดเพื่อลดความผิดพลาดนะครับ แล้วก็ Leave Order นะครับ ไปที่ Auto Payment แล้วก็เลือก Payment Method ตามเอกสารเดิม บิลเดิมนะครับ โอเค ไปทำงานทำไงครับ ผมกดเข้าไปที่ Shop ผมเลือกรายการตามความต้องการ โอเค ผมกด Pay ผมเลือกเป็นการ์ดแล้วกัน แล้วผมก็กด Validate โอเค อันนี้คือเรียบร้อยนะครับ ถ้าผมจะ refund เนี่ย ผมก็กด action นะครับ แล้วพอเลือก refund เราเลือกบิลที่เราต้องการ บิลนี้นะครับ แล้วกดสังเกตนะครับ ตัว refund quantity เนี่ยถูก set auto นะครับ ทั้งสองรายการเลย แล้วก็ตัว disable pad เนี่ย เราก็ปิดไม่ให้ใช้งานก็คือ disable ไป อันนี้เปิดปิดได้นะครับ เพื่อลดความผิดพลาด พอกด refund ปุ๊บจะ leave หน้า order แล้วเป็นหน้า payment auto นะครับ ลองกดดู โอเค เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมครับ นี่ง่ายมากเลย จะได้ลดความผิดพลาดในกรณี refund แล้วก็ take order ใหม่นะครับ อันนี้คือฟีเจอร์ใน Odoo ในรูปแบบ CU Standard สนใจบริการในเรื่องให้คำปรึกษาทางด้าน Develop และด้าน Implement หรือให้คำปรึกษาด้าน Specialist ด้านไหนก็ยินดีติดต่อไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ See you see you.